นั่งคนเดียวนั่งคนเดียว นั่งไม่ได้
เดี๋ยวพอผมปล่อยไปแล้วก็โปรยดอกไม้ตามไปเลยนะครับ
จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่นายนั่งคุกเข่าเดี๋ยวเดี๋ยวล้ม
พี่นายนั่งไม่ได้
พี่ไอ้พี่มันมานั่งตรงนี้อ่าใช่ใช่ จับกับผม ต้นต้น อ่ะวางค่อยวางค่อยวาง ไม่ต้องเยอะแต่มือเดียว
ดอกไม้พี่นาย
โปรยเลยครับโปรยดอกไม้เลยครับ
นู่นให้พี่ คนคนทุกคนเร็ว
โปรยเลยครับโปรยที่ผ่านไปเลยครับโปรยที่ผ่านไปเลย
เออ balance balance balance
เสร็จพิธีเรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องเรียกวิญญาณกลับบ้านเลยนะครับ ห้ามเรียกวิญญาณกลับบ้านนะฮะ
อยู่นี่นะ ไม่ต้องห่วงใดๆนะ
พวงมาลัยพวงมาลัยเก่าอ่ะพวงมาลัยเก่าอยู่อ่าวาง
ทิ้งลงไปเลยเหรอ
ครับผมไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเลยไปเลย
ครับซื้อพวงใหม่
ทิ้งไหมทิ้งไหม
ทิ้งเลยเหรอ
ทิ้งไหม
เรียบร้อยครับนั่งให้ดีนะครับนั่งให้เรียบร้อย